ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวค่ำช่องวันกับปาล์มนิติรัตน์บัวจันทร์นะคะ กรณีชายที่ถูกฆ่าหันศพแล้วก็แยกชิ้นส่วนไปทิ้งตามจุดต่างๆ ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่สามารถหาชิ้นส่วนสุดท้ายนั่นก็คือศีรษะพบแล้วนะคะ นี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่พาผู้ก่อเหตุเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตไปนะคะไปชี้จุดเกิดเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ซึ่งเจ้าตัวก็สารภาพนะคะว่าที่ทำไปเพราะว่าไม่พอใจที่ผู้ตายทำร้าย แล้วก็ท้ายที่สุดค่ะตำรวจก็ไปเจอชิ้นส่วนศีรษะของนายสุบินผู้เสียชีวิต ตามคำสารภาพของผู้ต้องหา ตกอยู่ในร่องน้ำนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ กรณีของแอมมี่ The Bottom Blue นะคะที่ถูกตำรวจจับได้หลังจากโดนข้อหาหนักแล้วก็มีแม่ของแอมมี่เนี่ยยื่นขอประกันตัวด้วยซึ่งล่าสุดศาลก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะซึ่งแม่ของแอมมี่เตรียมที่จะยื่นประกันตัวอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนตำรวจมีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะคะว่าแอมมี่นั้นวางเพลิงเผาทรัพย์ หน้าเรือนจำคลองเปรมส่วนผู้ร่วมเหตุการณ์อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานค่ะ
อย่างนำเรียนฮะมีพยานหลักฐานไม่ใช่กล้อง CCTV อย่างเดียวนะครับมีพยานหลักฐานอย่างอื่นด้วยครับ
อย่างพยานหลักจะเป็นเรื่องของลายนิ้วมือ DNA อะไรแบบนี้
คงพูดตอนนี้ในชั้นนี้ไม่ได้นะอยู่ในชั้นสอบสวนอยู่ครับ คือแอมมี่เขายังไม่ได้รับนะฮะเพียงแต่ว่าเจ้าที่ตำรวจยืนยันว่ามีพยานหลักฐานนะฮะว่าเขาเป็นคนร้ายในคดีนี้ครับ
แล้วที่เหลืออีก4คนที่จะขอหมายนะครับท่าน
ก็ขออนุญาตอยู่ระหว่างดำเนินการครับ
ตอนนี้เจ้าตัวให้การอะไรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างไหมครับ
ยังฮะเพราะว่าตอนนี้ อยู่ควบคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ส่วนการเสียชีวิตของพริตตี้วาวาหลังรับงานปาร์ตี้ในบ้านหรูนะคะเจ้าของบ้านยอมรับแล้วค่ะว่ามีการใช้สารเสพติดในงานจริงแต่ปฏิเสธบอกนะคะว่ายาเสพติดนั้นเป็นของใครตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดและเตรียมจะเรียกสอบปากคำอีก5คนที่ร่วมงานปาร์ตี้ครั้งนี้ด้วยค่ะ หมดเวลาข่าวค่ำช่องวันนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้า